มองผู้ชายก็แบบ
อ่า หนูว่าครูแปลผิดนะคะ
แต่ตอนนี้ ก็หน้าด้านแล้วฮะ <laughs> ไม่อายแล้วครับ
เป็นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนครับฮอร์โมนผู้ชายเพราะว่า เป็นชื่อตอนของ EP ผมด้วย ก็จะเป็นฮอร์โมนที่ค่อนข้างมีความสุดเหวี่ยงในตัว เพราะว่าถ้าลิงก์จากในเรื่องนะครับเพราะว่าตัวละครซันเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ชีวิตได้สุดเหวี่ยงมากคือแบบ party hard มากแล้วคือแบบ ไม่เคยนอนเร็วกว่า4 ทุ่มแน่ๆอะไรเงี้ยฮะคือชีวิตวันๆก็แบบเที่ยวหรืออยู่กับเพื่อนรักสนุกอะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างเพลย์บอยหน่อยๆ อ๋อครับชอบใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงเหมือนกันนะคือวันๆคือรู้สึกว่าเดี๋ยวเนี้ยพอเราอยู่บ้านอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรจะรู้สึกว่า เหมือนเราหายใจทิ้ง จะรู้สึกแบบจะรู้สึกไม่ชอบก็คือวันหนึ่งเนี่ยต้องหาอะไรทำให้แบบ คือต้องมีอะไรทำตลอดอะฮะ ถ้าไม่มีเพื่อนไปก็จะไปคนเดียวเป็นคนติด เดี๋ยวนี้เป็นคนติด
ก็คืออยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้
อันนั้น hyper แล้ว <laughs> ก็ คือ
activity เยอะ
activity เยอะครับชอบแบบเข้าฟิตเนสอะไรอย่างนี้ไปช้อปปิ้งกับเพื่อน
อยู่สังคมอะไรอย่างนี้
หนุ่มสังคมฮะชอบแบบพบปะเพื่อนเดินทาง
ใช่
ครับก็สำหรับตัวผมก็คิดว่าเป็น growth hormone ฮะเป็นฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโต เพราะว่าผมเนี่ย หลังจากที่ได้เข้ามาใน การเล่นฮอร์โมนแบบว่าผมได้มีการเจริญเติบโตได้มีการพัฒนาการอะไรหลาย ๆ อย่างฮะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยอย่างตอนแรก ๆ ก่อน มาเข้า โครงการเนี่ยใน Next Gen เนี่ยฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเงียบๆแบบว่า เหมือนไม่ค่อยเป็นคนนะ <laughs> ใช่ก็ค่อนข้างจะแบบเงียบๆเก็บตัวอยู่คนเดียวชอบแบบทำอะไรคนเดียวแบบเหมือน รักสันโดษ <laughs> ใช่แล้วก็แบบไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองแล้วพอได้เข้ามาใน Next Gen ได้มาแบบเวิร์กช็อปก่อนเล่นฮอร์โมนก็เหมือนเป็นการแบบเปิดตัวเองแบบว่าพัฒนาการในหลายๆหลายๆด้านฮะ ด้านแบบ พัฒนาแบบเรื่องความมั่นใจในตัวเองอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
Hormones อะไรเหรอครับคงเป็นอะดรีนาลีนแหละครับเพราะว่าแบบเวลาไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ยฮะแบบอย่างเล่นบาสเล่นบอลอะไรครับมันอาจจะแบบมีกระทบกระทั่งกันบ้างกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะโมโหง่ายเหมือนกับว่าก็เล่นกีฬาก็เหนื่อยๆอะไรครับแล้วก็แบบเจอเพื่อนเล่นแรงเนี่ยเราก็ต้องเล่นแรงกลับเพราะแบบ เหมือนเขาเล่นแรงมาเราก็เจ็บอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้เขารู้สึกเจ็บบ้างเลยแบบค่อนข้างใช้อะดรีนาลีนสูงอะไรเงี้ยครับเลยแบบมีกระทบกระทั่งค่อนข้างแบบเลือดร้อนโมโหขี้โมโหกันง่ายๆครับผมแต่ก็ยังไงก็ยังอยู่ในเกมกีฬาครับผมก็คือจบในเกมมีเรื่องในเกมก็จบในเกมครับ
สิ่งที่มองเห็นชัดๆเลยก็คงเป็นความสำอางฮะเพราะว่าครีมที่ใช้เข้าฉากก็เป็นครีมของผมหมดเลย แล้วก็พวกน้ำหอมอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นของผมหมดเลยครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทาครีมชอบดูแลหน้าดูแลผิวตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ก่อนออกจากบ้านก็จะแบบ ต้องเซ็ตผมให้เป๊ะหน่อยฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ยเพราะว่าวันไหนลืมน้ำหอมจะรู้สึกไม่ค่อยเซลล์ เดี๋ยวนี้ก็คือพกไว้เลย
คือเป็นของที่เข้าฉากเป็นของของเราเอง
ใช่ของผมเกือบหมดเลย
มีคนเนี้ยบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วหรือ
ค่อนนานนานแล้วฮะเป็นคนเนี้ยมานานแล้ว อย่างอื่นมีอีกไหมที่เหมือน ก็จะเป็นเรื่องครอบครัวครับที่เหมือนเพราะว่า พ่อแม่ผมกับพ่อแม่ซันในเรื่องเนี่ยจะคล้ายกันที่ว่าเขาค่อนข้างเลี้ยงผมแบบ คล้ายๆเพื่อนเลยอ่ะคือเราจะคุยกันแบบเฮฮาปาร์ตี้คือแบบไม่ต้องมาพูดแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้ก็แบบเฮ้กอดคอได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะจะค่อนข้างสนิทกัน
ก็จริงๆมันมีส่วนที่เหมือนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบทเนี่ยมันเขียนมาจากตัวผมเองก็สำหรับส่วนที่เหมือนนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของ ความที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบเขินขี้อายหน่อยฮะเพราะว่าแบบ เหมือน เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เข้าหาคนไม่ค่อยเป็นแบบต้องให้คนอื่นมาเข้าหามากกว่า ซึ่งตอนนั้นไป สัมภาษณ์ตอนเขียน character พละ ใช่ก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างยังแบบขี้อายอยู่ ผมอะ ถ้าเมื่อก่อนก็ ประมาณ8เลยฮะแต่ตอนนี้ ก็หน้าด้านแล้วครับ <laughs> ไม่อายแล้วครับ
นิสัยหรือบุคลิกของเฟิร์สอะครับ ที่เหมือนโปคงเป็น ขี้แกล้งครับเพราะว่าโปเป็นคนที่ขี้แกล้งทุกคนนะแบบ เห็นคนนู้นคนนี้แบบไม่ชอบอะไรโปก็เข้าไปแกล้งเขาฮะแกล้งสิ่งที่เขาไม่ชอบแล้วก็แต่ว่าพอแกล้งเสร็จเนี่ยเราโป้แล้วเขาไปขอโทษเขาเพราะรู้ว่าเขาคงโกรธแหละแต่บางคนก็เฉยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไงก็ต้องขอโทษครับผมเพราะเราไปแกล้งเขา
แกล้งอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนแกล้งกลับหรือเปล่า
ก็มีบ้างนะที่โดนแกล้งกลับแต่ก็แบบเราก็แบบไม่อะไรเราก็เล่นๆขำๆกับเขาครับผม
อยากเล่นเป็น อยากเล่นเป็นเจนดูฮะ เพราะว่าตัวซันก็เล่นกับเจนแล้วเรารู้สึกว่า มันมีความพิเศษอะไรบางอย่างอยู่ ก็คือลองอยากเป็นเจนบ้างเพื่อที่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าซันมันมีอะไรที่พิเศษเหมือนกันแล้วก็ คือชอบ character เจนฮะมันดูเป็นผู้หญิงที่แบบแกร่งๆดีแล้วก็แบบ แต่ว่าก็มีมุมที่อ่อนไหวในตัวรู้สึกว่ามีเสน่ห์ หนูว่าครูแปลผิดนะคะ นะ
ที่ต้องเคลียร์
คุยยังที่คุยยังอะโดนผมนะ
จริงๆส่วนตัวก็อยากเป็นแสดงเป็นทุกตัวละครเลยนะครับเพราะว่าทุกตัวละครมันก็มี background ที่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าต้องเลือกเหรอฮะก็ จริงๆก็อยากเล่นเป็นออยแบบในภาคผู้ชายเพราะรู้สึกว่าแบบบทมันแบบว่า ท้าทายมากค่ะเป็นแบบ บทที่มันแบบมันไม่ค่อยมีคนที่เป็นอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบ มันยากในการที่จะเล่นแล้วรู้สึกแบบว่าเราอยากลองที่จะแบบทำมันอยากรู้แบบว่าอารมณ์ของตัวละครมันเป็นยังไง
อยากแสดงตัวละครไหนนะคงอยากเป็นบอสครับผมเพราะว่าเป็นคนที่ตรงๆนี่ฮะเพราะว่าโป้แบบ ยังไงไม่ชอบคนที่แบบมา fake ใส่กันเพื่อที่แบบให้คนอื่นเขารู้สึกดีแต่ว่าโป้เป็นพวกที่ว่าจะพูดตรงๆไปเลยว่าแบบเอ้ยเนี่ยไม่ชอบนะชอบนะถ้าสุดไม่ชอบก็คือไม่ชอบชอบก็คือชอบแต่ก็แบบ เหมือนกับว่ามีความคิดอะไรก็พูดกันตรงๆไปเลยไม่ต้องมาอ้อมค้อมใส่กันครับผม
ผมเลือกออยอะ ผมรู้สึกว่า บางอย่าง ถ้ารู้แล้วมันแย่ลงกับถ้าไม่รู้แล้วมันก็โอเคในแบบของมันไปแล้วอะ ก็คือปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไปเลยไม่ดีกว่าหรอเราจะแบบไปพูดตรงๆเพื่อให้มันแย่ลงทำไม ก็เลย เลือกออยมากกว่า คือมันอยู่ที่เคสมากกว่าครับแต่คือผมว่าถ้าเราจะต้องมานั่งพูดตรงๆทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ เหมือนมันเป็นเรื่องที่เขาไม่ควรรู้อะแต่เราจะไปพูดตรงๆกับเขาอะแล้วรู้ไปแล้วมันแย่ลงเนี่ยเราจะไปบอกเขาทำไมใช่ไหมเราก็ควรแบบ โกหกให้เขาสบายใจหน่อยดีกว่า อืม
พูดตรงๆนะ
เวลา เพราะ
<laughs> เพราะว่าอยากให้เขา รู้ความจริงมากกว่าไม่ต้องมันแบบต้องมาเฟกใส่กันถ้าสุดเราเฟกใส่กันเนี่ยเหมือนกับเขาก็ไม่ได้ความจริงเราก็ไม่ได้ความจริงจากเขาเหมือนกันแต่ถ้าพูดตรงๆนะครับก็เราก็จะได้ความจริงทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างนี้ครับ เหมือนกับว่าพอเราได้ความจริงเนี่ยเราก็มาค่อยมาแก้ปัญหากันได้มากกว่าถ้าสุดเรา fake ใส่กันก็จะไม่ได้ปัญหาแบบไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้คำตอบ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะไม่สบายใจอย่างนี้ไม่ทำ
ไม่อะโป้คิดว่าคนเราพอเราปรับตัวกันได้ครับถ้าสุดเรารู้จักจะรู้จักกันจริงๆ
เลือกได้ทั้งสองอย่างครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์มากกว่าว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยแบบ มันบีบบังคับเราให้ต้องเลือก choice ไหน ใช่แต่ถ้าความจริงถ้าเลือกได้จริงๆก็อยากจะพูดความจริงมากกว่าครับเพราะว่าแบบ แต่ก็แบบจริงๆก็ไม่ได้อยากพูดความจริงแบบตรงๆไปแบบบอสมันก็ ตรงไปแบบเหมือนพูดแบบ ไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมันก็เกินไปครับ ใช่แต่ก็จริงๆก็อยากพูดความจริงเพื่อที่แบบให้คนอื่นสบายใจเพราะว่าแบบถ้าเขามารู้ทีหลังเนี่ยเขาจะแบบ โกรธเรานอยเราไม่เข้าใจเราหรือแบบอาจจะทำให้เสียแบบ ถ้าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งก็อาจจะทำให้เสียเขาไปเลยก็ได้
อยากเป็นสายลับ อยากเล่นหนังฉลาดฉลาดแบบเป็นสายลับหน่อยอะแต่ว่าไม่ต้องบู๊ไม่ใช่เป็นสายลับแบบไม่ถึงขนาดเจมส์บอนด์นะฮะแต่ เป็นอารมณ์ Gone Girl ผสมกับ Inception อะไรประมาณนั้นนะให้มันชอบหนังที่มันซับซ้อนที่แบบที่เราเดาไม่ได้ครับแล้วก็จะมีแบบมีค่อนข้างแบบมีบู๊อะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะ อยากลองเล่นบทแบบนั้น เอออันนี้พูดถึงบทเนาะแต่ว่าถ้าเป็น character ก็อยากจะลองเป็นสายลับ อยากแบบถือปืนบ้างอะไรอย่างงี้เข้า action แบบ
บทที่มันแบบว่าแปลกๆไปเลยไม่เหมือนใครแบบเป็นคนบ้าเป็นแบบเสียสติอะไรอย่างเงี้ยครับ เราไม่เคยมีอารมณ์ที่แบบเข้าใจในชีวิตของแบบคนที่แบบเราแบบไม่มีสติ ก็อยากลองดูครับว่าแบบมันในตัวเราเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงถ้าได้รับเล่นบทนั้นครับ ไม่ต้องเสียสติมากก็ได้ครับเอาแบบแบบในเรื่องน้ำตากามเทพเงี้ยที่พี่ติ๊กเล่นนะครับ ที่เป็นแบบโหดๆซาดิสซาดิสหน่อยก็ ได้
บทบาทอื่นๆเหรอฮะ คงเป็น บทเพศที่3ครับผมเพราะว่า มันดูแบบท้าทายต่อ skill การแสดงของโป้ครับผมแบบ เล่นยากอ่ะเหมือนกับว่าถ้าสุดเราเป็นเพศที่3เงี้ยเราต้องเก็บเอาไว้แบบไม่ให้เขารู้แบบชอบผู้ชายคนนี้อะไรอย่างงี้เราต้องแบบเก็บเอาไว้แบบเอ้ยนี่ห้ามให้เขารู้นะห้ามให้คนอื่นรู้นะว่าเราเป็นเกย์อะไรประมาณนี้ครับผม
เล่นนี้
เวลาแบบมองผู้ชายก็แบบ <laughs> ไม่รู้ก็แบบมัน feel แอบมองอะไรอย่างงี้ครับผม คิดอยู่
อ่า คิดดี
ปีโป้คนเดิม เพิ่มเติมคือ energy ฮะ
ไม่ต้องเพิ่มมึงเยอะพอแล้ว
ลดบ้างก็ได้
ไม่ก็เพิ่มเติมจากเฟิร์สไงเหมือนกับโป้กับเฟิร์สบวกกันก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีก
ต้องพูดว่าอะไรนะ
สกายคนเดิม
สกายคนเดิมเพิ่มเติม
สกายคนเดิมเพิ่มเติมคือ เสียงเพลง
ขอร้องล่ะ
อย่าร้องเลยตอนนี้
ครับผมเจมส์คนเดิมครับเพิ่มเติมเครื่องสำอางเพิ่มเติมเครื่องสำอาง
ความสามารถ